ว้าว มีพัสดุมาอีกแล้วครับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ลูกค้าก็ส่งมาที่ร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับผมวันนี้เรามาดูกันว่าเป็นเครื่องรุ่นอะไรนะครับ อ่าครับ ลูกค้าถ้าส่งมาก็แพ็คใส่ตัวกันกระแทกให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันหน้าจอแตกนะครับ ใส่กล่องเล็กๆข้างในมาอีกกล่องก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เขียน ชื่อนะครับ แล้วก็อาการมาให้เรียบร้อยนะครับ อย่างตัวนี้ก็คืออาการ ติดรหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเรามาเปิดกันนะครับ เขียนชื่อเฟซหรือว่าชื่อไลน์นะครับ ที่ที่ใช้ติดต่อกับทางร้าน ถ้าทางร้านได้รับเครื่องแล้วก็จะทำการทักนะครับ ทักแจ้งว่าตัวนี้ได้ผมได้รับพัสดุแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการแกะแล้วก็ทำให้นะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ อ่าอันนี้ก็คือแน่นอนนะครับ ลืมรหัสหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าเราวิปหรือว่ารีเซ็ตเนี่ยมัน hard reset ได้จริงไหมนะครับ ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เราก็ไปที่คำว่า Wipe Data ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะ ถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่าเนี่ย ก็สามารถ รีเซ็ตรหัสได้เลย แต่พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่า please enter นะครับ lock screen password ก็คือให้ใส่รหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ เครื่องนี้ก็คือลูกค้านั้นลืมรหัสหน้าจอนะครับ เลยทำให้ไม่สามารถที่จะปลดเองได้ ก็เลยต้องส่งมาที่ร้านนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าทางร้านจะทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะแกะเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน นะครับที่ขายมือถือนะครับยังไม่มีช่างซ่อมประจำร้านก็รับงานแล้วก็ส่งมาให้ผมทำก็ได้นะครับผมก็มีราคาส่งสำหรับ ร้านมือถือด้วยกันให้นะครับ อ่าครับ ผมก็แกะบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ ต่อลวดนะครับเข้าไปยัง จุดนะครับที่ตรงบอร์ดแบบนี้เหมือนเดิมนะครับที่จุดนี้เหมือนเดิมครับ เริ่มกันเลยครับแบบแรกก็จะทำการแพ็คบอร์ดก่อนนะครับป้องกันรอยนิ้วมือแล้วก็สิ่งสกปรกนะครับ ตอนนี้เราก็ ต่อลวดเข้ายังจุดนะครับบนบอร์ดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เอามือถือไปปลดล็อกรหัสกันครับตามมาเลย
นะคะหน้าจอก็มีแบบ
เราก็จะส่งคำสั่งให้มันรีเซ็ตรหัสหน้าจอนะครับ พอรีเซ็ตรหัสหน้าจอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถอดลวดกันแล้วนะครับ โอเค ตามมาดูกันครับ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่ารหัสหน้าจอนั้นจะหลุดหรือเปล่านะครับ นี้ผมก็ ทำความสะอาดนะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะประกอบ ฝาหลังกลับเข้าไปนะครับ เห็นนะครับก็จะ วิ่งเข้าสู่หน้า วิปหรือว่ารีเซ็ตรหัสหน้าจอให้เรานั่นเองนะครับ แล้วอย่างต้นคลิปเมื่อกี้ผมทำ ลองเข้าหน้า Recovery เพื่อวิปรหัสให้วิปรหัสหน้าจอให้ดูแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะวิปไม่ได้มันจะถามหารหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ จากนั้นจำเป็นจึงต้องส่งมาที่ร้านแล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือตามที่ในคลิปเนี่ยทำการปลดรหัสหน้าจอนะครับร้านค้า ร้านอื่นอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือตัวอื่นนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละร้านจะ มีความพร้อมเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็ขออธิบายกับลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ถ้ามาที่หน้าร้านเราก็สามารถนั่งรอรับได้เลยนะครับผมก็จะทำการแกะเครื่องแล้วก็ปลดรหัสหน้าจอตามคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่องนั้นบูตสักครู่นะครับ วันนี้ผมก็จะใส่น็อตไปพลางๆก่อนละกัน ตัวเครื่องนั้นบูตมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่าให้เข้าสู่หน้าจอปกตินะครับ สังเกตเห็นได้ว่า เราไม่จำเป็นจะต้องใส่รหัสหน้าจอแล้วนะครับ ก็แค่ตั้งค่าถัดๆไปเฉยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าจอปกติแบบนี้นะครับ เห็นไหม รหัสหน้าจอแล้วก็ Gmail นั้นหลุดเรียบร้อยนะครับ ร้านก็จะทำการปลดรหัสหน้าจอแล้วก็ Gmail ไปพร้อมเดียวกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหานะครับ ลืมรหัสหน้าจอมือถือไม่ว่ารุ่นใดก็ตามนะครับ inbox เข้ามาสอบถามทางเพจออมทรัพย์โมบายนะครับ หรือ ไลน์ ร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์หรือว่าช่องทางการติดต่อไว้ช่องทางใต้คลิป YouTube นี้นะครับไงก็ตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีเครื่องลูกค้าเข้ามา ผมก็จะมาทำการรีวิวแกะกล่องแล้วก็ปลดให้ดูกันเลยนะครับ เพราะบางทีลูกค้า ไม่รู้ว่าส่งเครื่องไปแล้วเนี่ยทางร้านได้รับแล้วจะทำไงกับเครื่องลูกค้าบ้าง หรือว่าใช้ตัวโปรแกรมตัวไหนทำนะครับ ลูกค้าก็ มีความเป็นกังวลนะครับ อยากรู้ผมก็ได้ทำคลิปรีวิวแบบนี้ให้นะครับ ถ้าไงสนใจก็ส่งเครื่องมาทำที่ร้านกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านน้องสาวมาบายเย้